กราบสวัสดีมิตรรักนักดับแปลกันทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับพวกเราทีมงาน SixTwo Studio นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับผม ที่นี่หมายใหม่นะครับผม
ไม่ก้าวครับ
เคยไหมเหรอครับแต่วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นกันด้วยนะครับผมนี่
เกมอะไรครับผม
วันนี้
เกมเว้ยกูเป็นโรคตับโรคไต
อธิบายครับผม
เราจะแบ่งเป็นทีมเลยนะครับผมตามที่ พี่ๆน้องๆขอมาผมให้แข่งกันพี่ครับแข่งกันเถอะแข่งเถอะเราจัดให้เลยครับวันนี้ใครแพ้จะกินอะไรนะกินปลาสดๆใช่ไหม
กินแบบสดๆดิบ
นี่ตอนนี้มี อยู่ประมาณ
ๆ5 คน
5 คนนะผมมันจะเหลือเศษหนึ่งนะผม
เศษ ใครเป็นเศษอ่ะ
ไอ้พวกส่วนเกิน
ใครจะเป็นเศษ ให้แน่เป็นเศษ
เนซิกทูของเราให้เป็นเศษดีกว่าครับผมเพราะว่า
นี่ครับเป็นเศษ
ตอนนี้ก็เราจะแบ่งทีมกันเราจะแบ่งทีมกันก่อนนะครับผมเอาละเรามาแบ่งทีมกัน
มันเป็นโคตรเก่งโคตรเก่งโตกันเลย
แล้วล่ะ
โอเคไหม
เออหมาแฮกกูหน้าโตคือกูเพชร
มา โอ้ยแล้วแฮกโก้ยิง
เออนี่โตมาแฮกกูกันหน้าก็ได้
เอาไหม
เดี๋ยวแหกเลือด
เอาละเราแบ่งคู่กันแล้วนะผมเราจะไม่
แผนพี่ขอน้อยเนี่ย
ละลายผมเราได้คู่
ทีมมีใครบ้างนะครับผม
ผมมีเป็นเพชรซิกทูของเรานะผมแล้วก็ปอนจะเป็นคู่กับ นัดซิกทูนะครับผมนี่หายแน่หายแต่ครับผม
แน่ด้วยนะ
โอ้ย้ายศาสนาครับ
ส่ง
ครับใครแสดงหีเอาใช่ครับแสดงจีเบครับผม
เจอกันหน่อยนะทีมมักฮี
เจอให้กอมทีมงานมากโกนนะครับผมจัดไป
เพชรเปิดก่อนเลยเพชร
เดี๋ยวแห่ยังไม่ได้ขอตะแกรง
เปิดก่อนได้เปรียบ
ลงแล้วครับตอนนี้ลงกันแล้วครับผม
ไปละ
บอกไว้เลย ทีมมักฮี
เจอกูแน่
ทีมมักฮีเฮ้ย
เพชรลงแฮเพชรลงแฮ มันต้องมันดำ
มันต้องมันดำ
ลงแฮเพชร
เอาแล้วครับซึกเปิดซึกแล้วเปิดซึกกันละ เดี๋ยวมันเลิกกันไป
แหวโคตรอีกเด้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้โคตรหนัก
กูนักแง่วเหี้ย
มันคูณแล้วไอ้สาแล้วครับมันคูณ
เอาแล้วครับผม ความมันโอ้โห
แน่จะเจอเลย
กระซ่องไหน
ทำเถอะเนี่ย
แนท
แน่ทำเถอะ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยพี่
เออ
โอ้เข้า ตีมเลยนี่ โหดังอย่าง เออแต่ยุบื้อเลยอ่ะ ขี่ปล่อยเลยขึ้นเลยแน่เลย
เกี่ยว
เฮีย
เป็นเนี่ยเป็นอย่างของบอลเนี่ยให้เข้าใจ
คูณเนี่ย
มันเปก
ตีมเลยเนี่ย
โคตรน่าเกลียด
มันปีกใหญ่หน้าแกกแง่วเนี่ย
ชิบหาย
ร้อยหลุด
งั้น 2 ตัวแล้ว
นอกไง นอกเลย
ทีมมี2 ตัวแล้ว
มันประคอนะ
ทีมคุณปอน2 ตัวแล้วครับผม2 แต้มไปแล้ว
เข้าตั้งเยอะไอ้นอนรีบซาว
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำแต้มหน่อยมึงทำแต้มหน่อย
ครับผม
ทีมเดียวกัน
เสียบอดี้เอาไป
นี่
วู้ฮู้
หนึ่งแต้มครับ
1-2พอจะได้กินแปรโซดปะ เอาละทีมตัวได้1แต้มแล้ว
ได้แล้วไง แจ๋ว
อย่ายอมอย่าไปหยอง
เอาละครับทีมมักคนครับผม ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม ไม่ไง
เฮ้ย
โอ้ให้ดอมไปลุ่มบอมยิงสักอย่าง
ย่อยเฮาหิวได้อะ
ที่มีเสียงมันแผ่เพชร
ตอนนี้ทีมมักฮีนำไปกี่แต้มครับผม
มักฮีไป2
ขอยิงอย่างแบบ เจ๊กเจ๊ก
อุ้ย
ไอ้ยะโอ้ยเสมอครับผม
เสมออย่าง 3-1
เสมออ่ะคนนำเลยฮะ
3-1
ไปเขาได้หนึ่งเลยไง
เออเขาได้1แล้ว
อ่ะ โอ้ใจนะ นี่ต่อกับเจ้า ใครได้ตะเกีย
ไอ้ทูนไอ้แจนไอ้เพชรได้ตวง
เฮียน้ำคูดไอ้ซอส
เห็นพี่ติ๋ว
ลอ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 
เออ
เอ้ย ไอ้บอลได้แซมสี่ตัวแล้วบอล ไอ้ยะ
ทีมเราอย่าขี่ครับ เอาที่เดียวของเรา
เฮ้ย 4-1กันแม่
นำแล้วเนี่ย
ที่นี่เลยเหรอ
ที่เดียวของเราฮะ
เออ
เยี่ยยินโดน
นำไก่เนอะนำไก่เนอะนำดง
ตะปูนี่มีจัดนักมีใครหัน
ได้ปืนก็ไป
จะแกน
บอลเอามือสองก่อนไหม
ฮะ จะคุยกันไหม
ต้องมีนะที่ฮะ
นี่ไง ก็เลย
ว่าไง
อีบอลได้ปะ
เฮียยิงบัตรตอน
เย็ดลือ 4-2
ยิงบัดได้ปะ
ใหญ่หน้าหมด
<laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่เอาหมด52โอเค
ว่าเห็นปะ
พอ
มันตึงมาอยู่ในกระชังอย่างนี้
เออ
คู่กระชังมันไง
เน็ต
เท่าไหร่แล้ววะ
ห้าเด้อ
52
ปล่อยเด้อ
52
เออ
จะยอมไหมเอาละเว้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ย นับอยู่
เอาละครับตอนนี้ก็ ทีมมาร์คีนะครับผมนำไป5-2แล้วนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยสักตัว
พอละ
แม่งเอ้ย หน้ากากผมน้ำเข้าด้วยนี่ฮะ ปืนก็แรงมากยิง เป็นอย่างนี้แหละ แปลจะออกไงแน่
เอา
แปลกูออก
ได้อีกตัวแล้วผม6 6 2เอาละ6 2นำโด่งเลยครับผม
มันเจ๊ไอ้ปวด
โอ้
เนี่ย
ปล่อยไปละ
นำโด่งละนำโด่งละ ปอนตอนนี้สุดยอด
แปลก
นี่5 3
เล่นสี่เหลี่ยมเนี่ย เฮ็ดเอาอันนี้ผมไงวะ
เดี๋ยว
ยังไงปะ โอ้แปลกเนี่ย
ไอ้ลูก
เฮ้ยเนี่ยใจ
ปลาดุกเหรอเฮ้ยมาได้ไงปะ
ไอ้อาหอนเนี่ยปู่ไม่ได้ปนยิง
จะไหล 82 เนาะ
5 3ไอ้6 3
ฮะ
6 3
6นี่7แล้วแก
เจ็ดแล้วเหรอเหมือน6วะเออ7แล้วกันมา5กับ6มา6กับ7แล้ว
ไอ้หุ่นโดยลูกหลวง
มันจะออกอ่ะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยปู่เอเล่
เออยี่หน่อยเนี่ย
แปะมันออกแล้วมันหูกับซ่องมันใหญ่เลย
เออนั่น
ต้นถุงซอยปะ
สวนออกอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้ปลาดุกมาแล้วครับผม ไม่งั้นคิดผิดคิดถูกว่าที่เลือก เพชรซิกทูนะครับผม ตอนนี้ดูฮะ
ยัก
ผมน่ะท้อแท้ครับ
โอ้ยพวกของกีคุณ ได้บ่ คุณ
ได้หมด
ได้พี่แหกกอบ
8 8 3
เฮ็ดคุณเนอะ ย่านไหนพ่อ
แล้วตีเอาเกมแบบนับตัวใส่กันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็จะแก่เหรอ
แต่ยังน่าไอ้สัส
เมื่อคืนนี่สวยงาม บวยปอด
ปัดตอนเบ้ย
แม่มันยิงตัวน้อยมันยิงอยู่ในเพศอ่ะ ตัวโตแตกมันยิงไหมอย่างไหนวะ
สี่แต้มอ่ะสี่แต้มอ่ะ
48
แฮมสี่ไปแล้ว
4
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาอีก
โอ้แม่ไปยิงแล้วรู้แล้วเว้ย
หนึ่งตัวนะผมเป็น 4นะผมแต่ทีมมักนี้นะผมนำไปโละๆเลยครับตอนนี้
8แล้ว
นำไป8ให้ตายเถอะ
นั่นมาอีกแล้ว
9 แล้วไอ้เหี้ยบ่ได้ละ แม่งก็
เน็ต
9 ตัว
เมาก็ขี้โม้
<laughs> 8
เน็ ตใจ อะไรวะเก้าเหรอ
93 94 94 20อ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็
น่าจะกี่ตัวครับ
รอ
โอ้ 92ผมล้วนๆอ่ะ
คุณเน็ตอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังพักยกนะผมเพราะว่า
สรุปคะแนน
สรุปคะแนนตอนนี้ก็ทีมมักฮีก็นำไป9ตัวแล้วผม ตอนนี้ทีมมักตูด <laughs>
9ตัวนี่ผมคนเดียวนะครับ
ก็ ทีมมักตูดก็ยังไร้วี่แววนะครับ
ไรวีแววทำเหียง
ผมไม่น่าเลย
สี่ตัวก้อน
นี่ฮะ มันไม่แรงเหรอเลยครับผม
หูจักเดี๋ยวหูจัก
สี่ตัวก้อน
นั้นมันได้แค่4อะเพชรยิงกลับมาได้อะ
เออ แฮน
แนท
เอาเรื่อยๆเว้ย
แปะหน่อย
กูอยากได้ โอ้ เอาละครับตัวนี้ก็ได้มาอีก1ตัวนะครับผมเป็น5ตัวนะครับผมตัวนี้ แต่ก็ยังไม่สู้เท่ากับ9คะแนนนะผม
โอ้ยยังนอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงยิงหน่อยสิ
อ้าว10เท่าไหร่15อะ10-5
เน็ต
10-5 10-5
ครับเราต้องพยายามกว่านี้ครับผมคุณเพชรพยายามหน่อยนะ
ครับ
ตอนนี้เรา
เหมือนมึงอะตอนเนี้ยที่มึง
เกมเป็นรองนะ
เออเนี่ยพูดเนี่ยเจ็ดมากอ่ะ
เหมือนเอาไอ้นั่นมาคูณเล่น น้าไหลแปะมาหนึ่ง
ออกวะออกวะหอนที่ชอบ
ดีดีดีบาดโป่งไง
11
เน็ต
11 5
โอ้ยนอน อยู่เข้าไปหยอกเนี่ยโอเค
เพราะ
ไอ้นัท
เท่าไหร่12 13
ไอ้เหี้ยหานอนแล้วหรอโจ๊กละแก
ไหนกันท่าน ถุงไหน
13
ฮะ น่าเอาไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุง
นอนหรอรอเข้าไปนอนหรอ
เอาไปใส่ถุงกาหมูแฮไปใส่ถุงของเคียไปใส่พวก
13 5 13 5มั้งวะ
13ขยะไปใส่ขยะไปใส่แล้วไม่รับเหมือนนัด
13 5โอ้โห
เออเหรียญซุยเลยอ่ะ
<coughs> สกอร์ฟุตบอลกันไง สงสัยจะเห็นผลแล้วว่ะ14
นัด ครับเด้อ เหี้ยไปได้เนี่ย ครับดีดิ
16โดน2ตัว
ไปไหม
ได้ไรตะกี้ 15
<laughs> 16แล้วเดี๋ยวนะ
16 17
จบแล้ว ยอมแพ้เถอะนะ
เอาละครับตอนนี้ก็ เข้าสู่บทลงโทษของเรานะครับผม
ใครแพ้
ทีม <laughs> มักกนครับผมให้ตายเถอะมัน ไม่แน่เลยครับผมนี่ผิด กับปืนตัวนี้ตัวเดียวครับผม คือกฎก็คือกฎนะครับผมเราลูกผู้ชายอก10 ศอกพอนะครับผม เราต้องทำตามกฎ เอาแปลมาเร็วๆ ให้ตายเถอะ
โดนแล้วครับ
วันนี้เราจะเป็นเบกิว1 วันนะครับผม <laughs> เบกิว1 วันครับผมให้มันแน่ไปได้เลย
บอกแล้วอย่าเล่นกับรุ่นใหญ่บอกแล้วอย่าเล่นกับรุ่นใหญ่
มันเกี่ยวกับเหลมไปได้
เกี่ยวกับฝีมือครับ
มันยิงเตะเนี่ยไปเอ๊ะ
เกี่ยวกับฝีมือครับ โอ้วันนี้ผมคนเดียว18ตัวเนี่ยโอ้
ก็
น่าได้เห็นตัวเดียวโอ้ผมได้17แต่
วันนี้อาจไม่พร้อมฮะ
น่าได้ตัว
ครั้งหน้าอาจไม่แน่ครับผมอาจจะชนะก็ได้ครับผม
โอ้ผมเฮ้ยพี่แก้มือเขาแน่
โอเคว่าคราวหน้าเราจะแก้มือครับแต่ตอนนี้เราก็ จะเป็นเบกิว <laughs> ได้ละ เอาตัวน้อยๆนะแม่
มันมีแล้วพี่เดี๋ยวตัวไม่อะตัวน้อยตัวน้อย
โอ้ ยใหญ่หนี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 ผู้แพ้หนีผู้ชนะอย่างเงี้ยคนเดียว
ขอเขียนเรียบร้อยนะดู
ซอกิด
ชิบหายแล้ว เอาไปนอกไป
นี่เอาเกตออก
เก็บให้เลย
ครับตอนนี้เรากำลังเอาเกล็ดมันออกแล้วครับผม
อุ้ยผ่านแล้วสยองว่ะ
ขี้กับแปะขี้ไหนขี้ซอกทำผู้หักเป้าหัวเหรอ
มีน้ำจิ้มก่อน
ฮะน้ำลายเอาอ่ะ
น้ำจิ้ม
ว่าน้ำเหี่ยวเกมดิ
เอาละครับตอนนี้ทีมงานของเราก็
<laughs>
โอ้
นี่ครับผมปลาดิบของจริงครับ
เอาครับเบกิวครับ
ผลิตแดนจีครับผม
ดู
สย
ดิบๆสดๆครับ
อุ้ยสยองไง
โอ้ครับผม
โอ้โห
ใช้ขี้ให้เรียบร้อยนะครับผม
โอ้โหข่าวบึงครับจังหวะนี้ครับ
เอาครับผม
บอกหมอกมันแก
กรุงเทพกรุงเทพ
ถึงตัวครับถึงตัวแฮวเลย
กรุงเทพกรุงเทพ
ก็ซูมมาใกล้ๆครับ
ขอกินให้เรียบร้อยขอกิน
นี่ฮะ
เมาออก
ให้เรียบร้อย
สดๆเลยครับผม
แล้วเตะครับ
ขี้กับเมาออกไง
ออกแล้วไม่มีแขวนให้เราแค่
ต้อง ทำจริงๆใช่ไหมครับ
ครับผมกินเลยครับ
คนนี้
กูแห้งฝุ่งเนอะ
เฮ้ยมาเฮ้ยต้องลืนเลยเนอะ
ต้องลือโดย
ครับผม
สุดยอดเงา
ช่องนี้คือสุดยอดที่สุดแล้ว
โคนขั้นเทพ
โอ้ยกล้องหกอ่ะ
อ๋อ
เอาใครเอาใครเอาใคร เกล เกลเอาใครเฮ้ยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเอาใครเขียวเขียว เอาใครเขียวเขียว
ไอ้พวกเพนทำกับกูได้หรอ
ไม่ไหน
ไอ้เหี้ย
ก็กินไอ้เหี้ยก้างใหม่
ไอ้พวกเพน
ใหญ่
นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ดำน้ำหนีละ
อย่า
เจ้าของเด็ดและที่สุดเด็ดใส่ประแกน ตีแดงเนี่ยไอ้ทุนบอกไงให้เอาคืนว่ะ
ทีมได้ไปคีบที่โหดแรง
จำไม่ได้ผู้ชม
ที่ต้องลอง
นานไหม
อันนี้
ที่นี่จบแล้วก็ปี
ไม่เอาแกงออกตัว
โอ้โป้เงี้ยไอ้ทุนเกี้ยวทั้งตัวข้าวแกงโป้ไง
คลิปนี้จบแล้วเปิ้ลจะไปทำแล้ว
นี่ครับ อันนี้เอาหนังออกเลย ล้างครับล้างล้างล้าง แอบปากครับแอบปาก
ไม่ฮะขอใส่เอง
โอ้ยจะหางเงี้ยงเอาขึ้นเลยครับ
แอนนี่คือแถบออกเลย
เอาแหงออกตัวเนาะโอเค
เนี่ยมากินพร้อมกันตัวไอ้ทุนว่าแฮแม่งหัน <laughs> ไปทุนแม่งมาแก้เลย
นี่ครับ
ไม่ใช่เจอรู้สึก
มาอยู่ที่จ่าย
มาแอบปากครับ
ครับเริ่มเกี่ยวแป้ง
กล้องมาใกล้ๆครับกล้องมาใกล้ๆครับ
ซูมซูม
เดี๋ยวขอทำใจกัน
ซูมซูม
มาเลย
มากล้องมาใกล้ๆเนอะ
ซูมละซูมละ
มาแอบปากแอบปากแลบดีตรงไหม
แฮมแคนะครับผม
เฮียปอนไอ้ตัดแก้มปัก
ห้ามใครนะครับโอ้โหอุ้มอุ้มครับอุ้ม
อุ้มครับอุ้ม
อุ้มให้ยี่ใครยี่เป็นกันเทย
เอา
โอ้ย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 แห้ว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 กินมั้ยล้างกินมั้ยมาได้ มาได้มาได้มาได้กินกินกิน
เออแต่มันติดแหวนนะแบบ
เออกับแหวนก็กิน
แหวนแกป่ะ
กินด้วยตัว
เดี๋ยวก่อนขอไปกันหน่อย
ไอ้ยูมัน
ไม่เอากิน ไม่เอากิน เออมาได้มาได้สามโอยสามโอยเนี่ยสามโอย
ไอ้ยี่กี่โอ
มาได้
เชี่ยไง
มาได้
ได้ทุกกี่เชี่ยไอ้ทุกแรกแค่เลยจุดเรียวแรงไปแล้ว
อ่ะจีนล้วนๆอันเนี้ย
เออกิน
มีน้ำจิ้มว่ะ
แห้งเคย มองหมี มองหมีไอ้ขี้จู กินเลื่อน
กินลื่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 นแหมทุเรศไง มาจ้อยเอาไปเห็นหน่อยเห็นหน่อย
เหมือนจ้อยต้องลื่นแก
เดี๋ยวก้างอ่ะ
หมอหมี
มันเป็นยัง
ยังเก็บ
หมดเลย
อยู่เลย
หาหมดเลย เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเกลียวเกลียวห้ามคายฟ้างเกลียวเกลียวเกลียวโอ้
โอ้มัน
เออแกด้วยไหม
โอเคครับผมเราก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรนะผมแต่ รสชาติปลาไม่อร่อยอย่างที่คิดนะผม เราก็คิดแบบว่าจะเหมือนแบบพวกชูชิพวกปลาดิบอะไรเนี่ยรสชาติมันไม่ใช่เลยครับผม
ได้เป็น17
มีคำเตือนนะผมอย่าไปลองด้วยกันนะผม ตอนนี้ก็ได้ปลามาเยอะนะครับผมเป็นเกม ที่มันมาก สุดยอดจริงๆครับผม
ถ้ามีโอกาสจะแก้แค้นไหมครับผม
โอ้แน่นอนนะครับผมมันต้องแก้แค้นแน่นอนครับผม
โอเคนี้
ผมจะไม่ยอม
ทำอีกแล้วครับ เราไม่ทำ
ผมจะไม่ยอมอีกแล้วครับผม
เราไม่ทำ
คลิปหน้าต้องมีแน่นอนครับผม โอเคครับผมเราก็
จะกินเนี่ย
เออคลิปนี้คือคอนเทนต์ไหมเนอะ
จบงาน และกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับผม
คลิปนี้
ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ